จับตัวล่างด้วยจับตัวล่างด้วย เอาวางได้เลยเดี๋ยวมีคนมารับเขา
สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับบรรยากาศสดๆนะครับ หน้าปั๊มคาเทคนะฮะหน้าปั๊มคาเทค กิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบห้านะฮะ ถนนเพชรเกษมหมายเลขสี่ มุ่งหน้าสามร้อยยอดนะครับ
วันนี้คนมาเยอะมาก วางได้เลยวางเอาไว้ก่อนแล้ววางได้ก่อนลูก
นี่ เป่าถิ่นต้องทำแบบนั้นนะครับเป่าถิ่น
ใช่
ต้องมีแบบนั้นนะครับ
ใช่
พ่วงเลยครับ
ใช่ ไม่ผมว่ามันเล็กไปแบบนี้ต้องเอาใหญ่กว่านี้อีก ใช่ บอกบอกให้เขาบอกเขาพ่วงมาเลย
นะ เพื่อการเก็บของที่ง่ายขึ้น สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับกับทุกทุกท่านนะครับ สาธุครับสาธุ เราอยู่บนหน้า ถนนหมายเลขสี่นะครับเพชรเกษมนะครับมุ่งหน้าสามร้อยยอด สาธุครับคนท้องครับคนท้องฝากดูคนท้องด้วยนะครับฝากดูคนท้องนะครับ
ที่ได้รับจากพี่น้องแล้วนะครับแต่ผมไม่ได้มอบให้ น้องวางได้เลยนะพี่นะวางได้เลยครับนมนี่พี่ให้เด็กไปทานเลยเด้อน้ำนี่ครับรับแล้วน้ำทาน น้ำเดี๋ยวพี่
อยู่หน้าเทศบาลตำบลไร่ใหม่นะครับตอนนี้เทศบาลสำนักงานเทศบาลตำบลไร่ใหม่นะครับ สาธุนะครับสาธุขออนุญาตนะครับขออนุญาตปิดเบรกก่อนนะครับเนื่องจาก คณะศรัทธาเยอะมากนะฮะตอนนี้ต้องช่วยกันดูแล
จับน้ำนะพี่นะ ครับสาธุสาธุครับผม
ก่อนครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุครับ
อ่า สาธุ อ่าผมพูดได้สองรอบเลยนะพี่น้องโชคดีมากครับ